สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเกลียวดองคลิปนี้ เราจะมาทำเกี่ยวกับหัวข้อความรักคนรักเก่านะคะนึกถึงใบหน้าของเขาคนนั้น กับหัวข้อที่ว่า ความจริงจากปากเขาคนรักเก่า อยากร้องขออยากบอกอะไรกับคุณนะคะเขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เขาพูดกับคุณตัวต่อตัวไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถจะส่งข้อความมาหาคุณได้ ในความรู้สึกของเขาในความคิดของเขาเขาอยากร้องขอนะอาจจะเป็นการขอความช่วยเหลือหรือว่าบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณด้วย นะเดี๋ยวเรามาดูกันให้นึกถึงใบหน้าของเขาคนนั้นนะคะ คลิปแรนดอมเป็นคลิปพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ท่านใดที่สนใจในการทักลิงก์ทักไลน์ดูดวงชะตาส่วนตัวนะสามารถทักเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะพลังงานของคุณและคนรักเก่าของคุณ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ลิบราราศีตุลธาตุลม Earth ธาตุดินพฤษภกรกฎ แอริราศีเมษธาตุไฟแอร์ธาตุลมมิถุนกุม Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ ราศีมีนธาตุน้ำแล้วก็พลูโตธาตุลมมิถุนกุมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี24 25 7 8 12 26 1และ22นะคะ ลัคนาราศีอาจจะไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อน ว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอดีตเป็นอย่างไร ก่อนที่จะเป็นคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะมาดูเรื่องราว ของคุณและเขาเคยมีความเกี่ยวข้องกันยังไง เรื่องราวเหตุการณ์ความสัมพันธ์คุณและเขาคนรักเก่า อดีตเป็นยังไงนะคะก่อนที่จะเป็นคนเก่าของกันและกัน เจ็ดคทา อดีตเหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบพยายามที่จะ ส่งข้อความนะคะ พยายามที่แสดงออกถึงความรู้สึกว่า ฉันชอบเธอนะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คือแบบเมินเฉยอะ เหมือนฝ่ายหนึ่งวิ่งตามแล้วก็ฝ่ายหนึ่งวิ่งหนีอารมณ์นี้นะคะ เหมือนไม่พร้อมเหมือนฝ่ายหนึ่งจะไม่พร้อมแต่ถ้าหากคุณเป็นฝ่ายที่พยายามในความสัมพันธ์มากๆเหนื่อยมากๆหรือว่าเหมือนกับส่งข้อความไปเก้อ ส่งข้อความแล้วเขาไม่อ่านเขาเมินเฉยเขาไม่สนใจเพราะว่าเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อื่นอยู่นะคะเขากำลังนะรีรักรีนะคะอยู่กับความสัมพันธ์ นะคะซึ่งไม่ใช่คุณไง เผอิญว่าเขาสนใจคนคนนั้นมากกว่าคุณก็เลยทำให้เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยคือแบบ โหฉันอุตส่าห์ทักอุตส่าห์คุย นะพยายามที่จะพูดแสดงออกถึงความรู้สึกใดๆแต่เขาไม่สนใจเขาเมินเฉยเขาไม่เห็นค่าในตัวคุณเลย เขาไม่สนใจคุณเลยอะนะคะแล้วเขาไปสนใจคนอื่นมากกว่าคุณ คุณก็เลยเหมือนกับประมาณที่แบบว่าไม่เป็นไร นะคะไม่ชอบฉันไม่เป็นไร นะฉันไปก็ได้อารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบ คุณทำให้เขารู้สึกดีนะ คุณทำให้เขารู้สึกแบบ คิดว่าตัวเองสวยหล่อนะคะคุณทำให้เขารู้สึกมีความมั่นใจ นะมันเป็นพลังงานของการที่แบบตัวคุณตัวเขาคบคุยกันผ่านโซเชียลไลน์ นะฝ่ายหนึ่งก็ส่งข้อความจังเลยอีกฝ่ายหนึ่งก็เมินเฉยจังเลยไม่ตอบไม่คุยไม่หือไม่อือนะที่ไหนได้ไประริกระรีอยู่กับอีกคนหนึ่งนะ เมื่อคุณเหมือนกับว่า เหมือนเราก็ไม่สามารถจะหน้าด้านหน้ามึนหน้าทนต่อไปกับความสัมพันธ์นั้นได้นะเราก็ไม่วิ่งตามแล้วเราก็รักเกียรติรักศักดิ์ศรีของเราอยู่นะคะเราก็เมินเฉยมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมื่อคุณนะไม่สนใจเขาแล้วนะเขาก็อาจจะไปเลือกความสัมพันธ์นั้นแล้ว นะคะตัวเราก็คือเหนื่อยพอละ มาสนใจตัวเองดีกว่า มาดูซิว่า คนที่เขาเมินเฉยคุณคนที่เขาแบบไม่สนใจคุณเนี่ยคนเก่าความสัมพันธ์เก่าคนคบคนคุยเก่าสามีเก่าแฟนเก่าได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ความจริงจากปากเขานะคะคนรักเก่าเขาอยากร้องขออะไรจากคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะซึ่งเขาอาจจะอยู่กับความสัมพันธ์ที่เขาเลือก หรือว่า เขาเลือกแล้วเขาไม่อยู่แล้วก็ได้นะคะมาดูซิว่าชีวิตของเขา หลังจากที่คุณไปจากเขาหลังจากที่คุณแบบคือไม่ง้อไม่ตามแล้วนะไม่สนใจแล้ว สิ่งที่เขาอยากจะร้องขอคุณ คืออะไร นี่เป็นความรู้สึกจากใจจริงของเขานะคะ สิ่งที่เขาอยากจะร้องขออยากจะบอกคุณ เขากินไม่ได้นอนไม่หลับเขาเครียดคิดมากคิดเยอะที่เขาปฏิเสธคุณ ที่เขาเมินเฉยต่อคุณที่เขาไม่สนใจคุณที่เขาตัดคุณออกจากชีวิตที่เขาแบบเป็นคนคิดสั้นนะ <laughs> เป็นคนที่ไม่คิดเยอะเป็นคนที่คิดสั้นนะใช้เวลาสั้นๆในการตัดสินใจ อะไรที่มันอยู่ตรงหน้านะคะเขาเลือก สิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเขาสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเขาแล้วเขาคิดว่ามันเหมาะสมมันถูกต้องมันสามารถที่จะทำให้ชีวิตของเขามีความสุขได้เขาก็เลยเหมือนกับว่า มีการเมินเฉยคุณปฏิเสธคุณแล้วคิดว่าคุณอะ อยู่ไกลจากเขามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะประมาณนี้เลยถ้าคุณกับเขาเป็นคนทางไกลหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะมาทีหลังก็ได้นะ เขาอาจจะกำลังคบคบคุยคุยอยู่กับอีกคนนึงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ยใกล้ดีนะคะ ควรที่จะเลือกอะไรที่มันใกล้ๆตัวมากกว่ามีความสุขมากกว่าดูแบบเห็นได้ชัดกว่าจับต้องได้นะคะแล้วก็คิดว่าจะมีความสุข นะกับคนที่เขาคบอยู่ก็เลยมีการปฏิเสธคุณบล็อกคุณไม่สนใจคุณแล้วก็เลือกอะไรที่มันคิดว่ามันมั่นคงกว่า นะทั้งที่เขาแบบ ยังไม่ ได้คุยกับคุณหรือว่าไม่ได้รู้สึกนะหรือว่าไม่ได้สัมผัสลึกซึ้งอะไรกับคุณเลยอะนะเพียงแค่แบบเห็นข้อความคุณก็แบบเมินเฉยคุณแล้วนะคะไม่ใส่ใจนะไม่สนใจแล้วแต่มีความรู้สึกดีนะ มีความรู้สึกว่า ฉันก็หล่อฉันก็สวยเนี่ยมีคนมาทักมาหามาคุยนะแต่ดันไปเลือกอีกความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้ตัวมากกว่า นะคะก็คิดว่าไอ้คนที่เขาเลือกคบคุยด้วยเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเขามีความสุข แล้วเป็นไงต่อล่ะ สิ่งที่เขาเลือกเขากลับไปหาคนคนนั้นความสัมพันธ์ที่เขาเลือกแล้วเขาก็คิดว่า ความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวเก่าคนรักเก่าแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่า ซึ่งทำให้เขานะคะมีความอบอุ่น นะมีความรู้สึกแบบผูกพันมากกว่า อะไรที่มันเหมือนมาก่อนอ่ะเขาก็เลยต้องเลือกก่อนไง เขาก็เลยตัดคุณนะซึ่งคุณก็อยู่ไกลจากเขา คือคุณคือต้องเหมือนกับว่าต้องศึกษาต้องเรียนรู้ต้องคบหาดูใจกันต้องเริ่มต้นใหม่ แล้วมันไกลด้วยมันจับต้องยากอะกว่าที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์โอ้ย นะใช้เวลานานเขาก็เลยเลือกอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวมากกว่า คิดว่าใช่กว่าคิดว่าถูกต้องอ่ะดีแล้วคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบถ้า ครอบครัวเก่าความสัมพันธ์เก่านะที่มันมีปัญหากันอยู่แต่เดี๋ยวก็เคลียร์กัน เดี๋ยวก็คุยกัน พูดคุยตกลงเข้าใจกันเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวมันกลับมาใหม่อ่ะนะคะประมาณนี้เลยนะคะยังไงรักแรกมันก็ดีกว่ารักเก่ามันก็ยังดีกว่ามันไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ไงนะคะ เขาก็บอกคุณแบบนี้ แล้วเขาพยายามนะ พยายามที่จะเหมือนกับเรียกว่า ปรับปรุงตัวเอง นะคะให้คนรักเก่านะความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ยชื่นชมนะคะมีความสุขหรือว่าเหมือนกับสิ่งที่เขาเลือกเนี่ยเขาพยายามทำทุกอย่างเลยนะ เรียกว่าทำมาหากินนะคะปรับปรุง ลักษณะนิสัยใจคอของเขาทำตัวเป็นคนดีทำตัวเป็นคนที่มีความรับผิดชอบซื่อสัตย์จริงใจ สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายส่วนอะไรที่มันเป็นเรื่องราวเก่าๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะลืมมันไปให้หมดนะพยายามที่จะเหมือนกับว่า กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับมาปรับปรุงตัวเองกลับมายอมรับอะไรที่มันเหมือนเลือกแล้วอ่ะ นะคะก็ต้องพยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขสิกับสิ่งที่เลือกนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้น วันเวลามันผ่านไป กับสิ่งที่เขาเลือกกับคนที่เขาเลือกนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องมีการปรับเปลี่ยน ปรับปรุงตัวเองนะเพื่ออนาคตข้างหน้า คือเขาพยายามทำทุกอย่างเลยนะในเรื่องของการเงิน การวางแผนการเงินนะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลคนรักของเขาทุกอย่างเลยนะคะปฏิบัติพัดวีทุกอย่างแต่เขาเริ่มรู้สึก ว่า สิ่งที่เขามอบให้ความรักที่เขามอบให้ ทำไม เขากลับมีความรู้สึก ไม่มีความสุข เหมือนเขาเติมเต็มเพียงฝ่ายเดียวอะแต่อีกฝ่ายนึงก็มีแต่กอบโกยเอาโกยเอา นะคะเหมือนคนรักของเขาเนี่ยคือเหมือนมีแต่หวังผลประโยชน์จากเขานะถ้าหากเขาไปจีบกับคนนั้นก็คือคนนั้นก็คือจะต้องให้เขาเปย์ทุกอย่างนะ นะคะเสียเงินเสียทองนะซื้อข้าวของเปย์กระเป๋าแบรนด์เนมบ้างแหละเปย์เงินเปย์ทรัพย์สมบัติทุกอย่างหรือว่าถ้ากลับไปหาความสัมพันธ์เก่า คนรักเก่า ภรรยาสามีของเขาก็คือแบบกอบโกยเอาผลประโยชน์จากเขา แต่ไม่เคยเติมเต็มความสุขให้กับเขาเลย เขารู้สึกว่าเขาขาด เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความรักเขาไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เขารู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบ นะคะ คือเขาเป็นฝ่ายมอบให้ฝ่ายเดียวอะแต่ฝ่ายนึงก็รับอย่างเดียวเลยกอบโกยอย่างเดียวเลยเขาก็เลย รู้สึกว่าอ้าวนะคะ เหมือนกับเขากลับมาหาอะไรเนี่ยกลับมาเอาอะไรเนี่ย เหมือนการกลับมาครั้งนี้ของเขาอ่ะเหมือนเป็นคนที่เหมือนจะต้องมาแบกรับภาระ เหมือนจะต้องมาทนทุกข์กับวิบากกรรมเลยเหมือนเขาเป็นคนผิดคนเดียวงั้นเหรออารมณ์เนี่ยเหมือนเขาจะต้องเป็นผู้ให้ผู้เติมเต็มนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหรอเหมือนความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า ทำไม คนรักของเขาถึงเห็นแก่ตัวจังเลยทำไมหวังผลประโยชน์จากเขาทำไมกอบโกยเอาแต่ผลประโยชน์จากเขารักแต่ตัวเอง นะได้เงินมาก็ไปเสริมสวยเสริมหล่อตัวเองได้เงินมาก็ไปเหมือนกับว่าปฏิบัติตัวเองปรนเปรอตัวเองแต่นะไม่ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีสามีที่ดีหรือว่าไม่ทำหน้าที่แบบคนรักที่ดีเลยเขารู้สึกเขาโดนเอาเปรียบนะคะในเรื่องของ ความรักที่เขามอบให้กับคนที่เขาเลือกนะคะเขาเหมือนโดนหลอกอะนะคะ เขาเหมือนความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ยเหมือนเขาเป็นเบี้ยล่างนะคะเป็นคนที่แบบอยู่ใต้อานัตอยู่ใต้ คำบังคับนะคะอยู่ใต้ ในเรื่องของอำนาจของคนรักของเขาภรรยาของเขาทุกสิ่งทุกอย่างเลยคือแบบฮืออือไม่ได้เลยนะ โต้ตอบหรือว่าเถียงอะไรไม่ได้เลยคือแบบอยู่ในกรอบในกฎเกณฑ์นะจะไปเที่ยวไหนจะไปทำอะไรกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยต้องมาปรึกษาต้องมาขอคำแนะนำต้องมาแบบปรึกษามาบอกทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะรายได้ที่เขาหามาได้เขาก็ต้องมาแบ่งปันนะคะคนรักของเขาคือแบบ อึดอัดในการที่จะใช้ชีวิตอะ คือไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินออมคือปนเปื้อภรรยาปนเปื้อผู้หญิงผู้ชายคนนี้หมดเลยนะรู้สึกว่า ชีวิตของเขาคือไม่มีความสุขทำไมเขามีแต่การลงทุนการให้อย่างเดียวเลยเหรอ นะคะทำให้เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเขาโดนเอาเปรียบในเรื่องของการเงินเขาโดนเอาเปรียบในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่นะคะ และ เขาอยากบอกกับคุณว่า ความรักที่เขาเลือกเนี่ย เขามีความหวังว่าคนคนนั้น จะดูแลเขาทุกอย่าง เหมือนกับว่าจะร่วมสร้างไปด้วยกันจะเดินไปด้วยกัน แต่เมื่อลองมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วนะคะ มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิด หลายๆคนก็บอกเขานะพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมบุคคลรอบข้างก็บอกเขานะ ไปจีบอะไร ถ้าแบบว่าเป็นคนที่เขาไปจีบไปชอบเนี่ยคือเขาต้องเปย์เขาต้องให้ขนาดนั้นเลยเหรอ นะคะเหมือนเปย์ให้ทุกอย่างมีข้าวของพาไปกินไปเที่ยวไปดื่มเขารู้สึกไม่มีความสุขอะกับการที่เปย์กับการที่ให้เพียงฝ่ายเดียว แล้วผู้หญิงผู้ชายคนนั้นที่เขาเลือกเนี่ยคือรับอย่างเดียวเลย แล้วตัวเขาไม่มีความสุขแล้วเขาก็คิดถึงคุณอะ คุณซึ่งเป็นผู้ที่เคยให้เขาอะ ให้ทุกอย่างนะคะเหมือนใส่ใจเหมือนดูแลคุณ คุณเหมือนไปดูแลเขาทุกอย่างให้ทุกอย่างเหมือนตามเขาทุกอย่าง ก็เลยทำให้คนคนนี้เขามีความคิดถึงคุณ แล้วก็เสียใจด้วย กับสิ่งที่เขาเคยพลาด กับสิ่งที่เขาเคยปฏิเสธนะคะทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณ แล้วมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ย น่าจะเป็นผลของการที่เขาเมินเฉยคุณมั้ง ทำให้การทุ่มเทของเขาความรักที่เขามอบให้เนี่ยเหมือนเขาต้องทุ่มเทเพียงฝ่ายเดียวอะต้องให้เพียงฝ่ายเดียวอะนะแต่เหมือนเขาไม่ได้รับความรัก ไม่รับการให้เกียรติไม่ได้รับความรักที่แบบคือถ้าเป็นภรรยาก็ควรที่จะ รักแล้วก็ดูแลเอาใจใส่เขาแต่นะคะไม่เหมือนเดิม ภรรยาของเขาคนรักของเขาที่เขาเลือกเนี่ย กดขี่ข่มเหงเขามากๆข่มขู่เขาทุกอย่าง นะใช้เล่ห์เหลี่ยมมารยาทุกอย่างนะคะ กดเขาให้ต่ำลงเขารู้สึกว่าการกลับมาเป็นคนรัก การกลับมาเป็นครอบครัวกับคนที่เขาเลือกเนี่ย มันไม่มีความสุข มันไม่ใช่ครอบครัวอีกแล้วสำหรับเขา นะคะหรือว่าคนที่เขาจีบคนที่เขาคบเนี่ยรู้สึกว่ากอบโกยผลประโยชน์จากเขาจนเกินไป จนเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แหละนะคะรู้สึกเอาเปรียบเขาจนเกินไป นะคะครอบครัวอะไรเอาเปรียบเขาจนเกินไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไร คำพูดจากใจเขานะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไร ห้าดาบ เขาบอกว่าเขาจะเอาชนะ ปัญหาทุกอย่างให้ได้ เขารู้สึกแย่กับความรู้สึกตัวเอง เขารู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเอง เขารู้สึกแล้วถึงการที่แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุ่มเทให้อีกฝ่ายหนึ่งแล้วฝ่ายหนึ่งไม่เห็นคุณค่า เขารับรู้ถึงความรู้สึกของคุณที่คุณเคยแบบ แสดงออกถึงความรู้สึกดีๆที่มีต่อเขาแล้วเขาเมินเฉย เขารู้แล้วว่าการที่ คนคนหนึ่งสามารถที่จะทุ่มเทให้คนคนหนึ่งได้ก็เพราะรัก ก็เพราะอยากได้ความรักเหมือนกัน แต่ในเมื่อเหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ยแหละ ทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เขารัก แล้วสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับมันต้องเสียแรงเปล่ามันต้องเหนื่อยเปล่าอะ พอมันไม่ได้อะไรตอบแทนกลับคืนมา มันก็คือแบบมันท้อ เขาก็เลยรู้เลยการที่คุณจากเขาไป การที่คุณไม่สนใจใยดีเขาการที่คุณแบบเหมือนตัดสินใจตัด เขาออกจากชีวิตได้เพราะว่าคุณไม่เคยได้รับความรู้สึกดีๆจากเขานั่นเอง นะคะเขาเข้าใจคุณ เนาะแต่เขาก็ต้องยอมรับแหละในเมื่อ คนที่เขาเลือกครอบครัวที่เขาเลือกสิ่งที่เขาเลือกเขาก็ต้องทำเพื่อครอบครัวเพื่อคนรักของเขาแม้เขาจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาก็ตาม นะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเขาเข้าใจความรู้สึกตรงนั้น ที่ขนาดคุณเป็นคนอื่น คุณก็ยังช่วยเหลือเขาคุณก็ยังเหมือนกับว่าเห็นอกเห็นใจเขา คุณก็ยังเหมือนเข้ามาปลอบใจเขา แต่เขากลับเมินเฉย น้ำใจของคุณ นะคะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกละอาย นะรู้สึก เหมือนมีตราบาปติดใจอะนะคะเขาก็เลยเหมือนกับว่า เขาอยากจะขอโทษคุณนะจริงๆแล้วอะนะคะถ้ามีโอกาส เนาะถ้าคุณไปเจอใครที่แบบเหมือน เขาเพิ่งรู้ความจริงเนี่ยแหละนะว่าการที่แบบคนคนหนึ่งไม่ใส่ใจไม่สนใจเมินเฉยต่อความดีของคนคนหนึ่งหรือว่าความรักที่มอบให้เนี่ย มันไม่มีคุณค่า ฉะนั้นคนคนนั้นก็สามารถที่จะตัดคนคนหนึ่งออกจากชีวิตได้โดยที่แบบ ไม่ต้องเสียดาย นี่คือสิ่งที่เขาสัมผัสรับรู้ได้จากพลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะ เรามาดูซิว่าและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เป็นอย่างไร10 ดาบ เจ็บปวดมากรับรู้ถึงความเจ็บปวด รับรู้ถึงความทุกข์ใจความเศร้าใจรับรู้ถึงการที่แบบถูกเมินเฉย รับรู้ถึงการที่ถูกปฏิเสธนะคะถูกทำอะไรก็ไม่รู้คือแบบว่าไม่ให้เกียรตินะคะแล้วก็เหมือนนิ่งอะนะคะ รับรู้ถึงการที่คุณเหมือนเอาคืนเขาโดยการที่เมินเฉยหรือว่าตัดเขาออกจากชีวิตเขารู้แล้วนะคะ เหมือนคุณอะเอาคืนเขาเลยอะนะเหมือนคุณแก้เผ็ดเขาเหมือนคุณไม่สนใจเขาเหมือนคุณไม่ตามเขาเหมือนคุณเรียกว่าคุณไม่เอาเขาแล้วนะคะ คนไม่เห็นคุณค่าในตัวเราไม่จำเป็นที่จะให้เข้ามาอยู่ในชีวิตอารมณ์เนี้ยเขารับรู้ถึงความเจ็บปวดนะกับการที่ถูกตัดออกจากชีวิต นะคะแล้วก็แบบสร้างกำแพงปกป้องนะคะเขาไม่มีโอกาสที่จะกลับมาแม้จะขอโทษคุณได้นะคะไม่มีหน้าที่จะกลับมาขอโทษคุณได้อีกเพราะว่าเขาโกหก เขาโกหกคุณหลายอย่างนะคะเขากลับไปหาความสัมพันธ์เก่าเขากลับไปเลือกคนอื่นเขาไปสนใจคนอื่นแต่เขาอาจจะเหมือนกับว่าเป็นการที่หลอกลวงให้คุณ ดูแลเขาสนใจเขาอารมณ์เนี้ยเหมือนมีการหยอดหยอดจีบจีบนะสุดท้ายแล้วเขาก็ไปเลือกคนอื่นนั่นเองนี่คือนะผลวิบากกรรมที่เขาทำกับคุณแล้วเขารู้สึกแบบขายหน้ามากๆรู้สึกอายรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกถูกแบบ เรียกว่าถูกวิบากกรรมซ้ำนะคะในการกระทำครั้งนี้เลยอะถูกเอาคืนในภพนี้ชาตินี้นะคะเขารับรู้ถึงความเจ็บปวดของคุณแล้วนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ